สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนายต้นตาลนะครับในช่วง Sound ดีๆรีวิวครับ และวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับลำโพงซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากค่าย BOSE ครับลำโพง BOSE นะครับเป็นลำโพงในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะฮะรวมถึงผมเองด้วยนะครับ แล้ววันนี้ BOSE ได้ออกโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับในชื่อว่า DESIGNMAX ครับ เจ้า DESIGNMAX นะครับถูกออกแบบมา 2 รูปแบบหลัก ๆ นะครับคือเป็นลำโพง Ceiling Mount และ Surface Mount ครับ ลำโพง Ceiling Mount ก็คือลำโพงฝังฝ้านั่นเองครับ ในส่วนของลำโพง Surface Mount พูดง่ายๆ แปลง่ายๆ ก็คือลำโพงติดผนังครับผม และทาง BOSE นะครับได้แบ่งการใช้งานนะครับเจ้า DESIGNMAX เนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือใช้งานในลักษณะ Background Music ครับ และ Public Address ครับ Background Music ก็คือการเปิดเพลงเบาๆครับ เปิดเพลงคลอๆเพื่อเสริมบรรยากาศครับ งาน Public Address ก็คืองานประกาศเสียงตามสายนั่นเองนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือการใช้งานในรูปแบบ FOREGROUND Music ครับ เป็นการสร้างบรรยากาศแตกต่างกันนะฮะ การเสริมบรรยากาศนี่ก็คือเปิดเพื่อเสริมนะ เปิดเพลงเบาๆ ให้ได้บรรยากาศ แต่ FOREGROUND Music เนี่ยเป็นการสร้างบรรยากาศ ให้ผู้ฟังเนี่ยได้มีส่วนร่วม ได้ยินเสียงที่ครบทุกย่านนะครับ และเป็นการกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกร่วมนะฮะ ให้มีอารมณ์ร่วมในเพลงนั้นๆ ในเสียงนั้นๆนะครับ ก็คือจะเน้นในเรื่องของเสียงที่ดังขึ้น คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับ กลุ่มที่ 3 คือ Live Music ครับ คือใช้งานร่วมกับนี่เลยงาน Live เลยนะฮะ ใช้งานร่วมกับ stage นะฮะ มี stage แล้วก็ต่อชุดลำโพงนะฮะ DESIGNMAX นะครับ เอามาเป็นชุด delay นะ เพื่อจะเสริมเสียงให้กับชุด PA ชุดหลักนะฮะ นี่ก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ เจ้า DESIGNMAX เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นนะครับ นี่ รหัส DM เนี่ยฮะ DM 2 3 5 6 8 ยันไป 10 นู่นเลยนะฮะ เจ้าตัวเลขเนี่ยหมายถึงขนาดของซับวูเฟอร์ครับท่านผู้ชมครับ 2 นี่ก็คือ 2 นิ้ว 3 3 นิ้ว แต่ก็จะมีเศษเล็กๆนะฮะ 2.25 3.25 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ก็ปัดเศษเอาละกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีรหัสตามท้ายฮะ เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง จะได้ดูแคตตาล็อกนะฮะ หรือว่าดูซีรีส์ดูรุ่นเนี่ย จะได้ทราบว่ารุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับเรานะฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะไขรหัสดาวินชีโค้ดให้นะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเค พูดถึงตัวแรกคือ DM2C-LP พูดกันก่อนเลย DM ก็คือ DESIGNMAX นั่นเองไม่มีอะไร ตัวเลขได้อธิบายไปแล้ว เป็นเลขของขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางวูฟเฟอร์ มีหน่วยเป็นนิ้วนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ C คืออะไร Ceiling นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัว S นี่คืออะไร DM2S S ก็คือ Surface นั่นเองนะครับ ก็คือติดผนัง C Ceiling นี่คือฝังฝ้านะครับ อ้าว ย้อนกลับมาดู แล้วชื่อเต็มๆของเจ้ารุ่นนี้ล่ะ DM2C-LP LP ย่อมาจากอะไร Low Profile ครับ โปรไฟล์ต่ำ <laughs> ฟังแล้วยังไงอยู่นะ แต่ว่า low profile ตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเขามี body ที่บาง body ของตัวลำโพงเนี่ย เหมาะกับการใช้งาน ร่วมกับฝ้าเพดานที่มี gap ระหว่างฝ้ากับตัวคานเพดานเนี่ยน้อยนะครับ คือเจ้าตัวนี้มันบางนะครับ ถ้าเกิดฝ้าเนี่ยเปิดขึ้นไปนิดเดียวนะครับ แล้วเจอคานเจอเพดานเลยเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวนี้เหมาะ ต่อมานะครับ ตัว E นะครับ นี่ท่านผู้ชมจะพบได้นะ ในซีรีส์ DM3S E เห็นไหมฮะ DM5S E DM6S E ตัว E เนี่ยคือย่อมาจาก environment ครับ environment ก็คือสามารถใช้งานในพื้นที่ outdoor ได้ สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมภายนอกได้นะครับ ได้รับ IP 55 ก็คือกันน้ำกันฝนกันฝุ่นนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ รหัสมีความสำคัญนะฮะ ท่านผู้ชมจะได้เลือกใช้งานให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ตามความต้องการในการใช้งานนะครับผม ต่อมามีตัวอะไรอีก นี่ ถ้าเกิดเป็นคำว่า SUB นี่ก็คือ sub ตรงตัวเลยนะฮะ คือ Subwoofer นี่มี Subwoofer สำหรับ ceiling ด้วยนะท่านผู้ชมรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้า DESIGNMAX ที่ผมเจอนะฮะท่านผู้ชม จุดแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือในส่วนของมุมกระจายเสียงครับ เจ้า DESIGNMAX เนี่ยมีมุมกระจายเสียงที่กว้างมากๆครับ ยกตัวอย่างในโมเดล เจ้าตัวเล็กนะ เจ้าตัวเล็กของเราคือ DM2C LP หรือว่าจะเป็น DM2S เนี่ยนะครับ มีมุมกระจายเสียงกว้างถึง 180 องศา แล้วเราจะได้อะไรครับ เราก็จะได้มุมกระจายเสียงที่กว้างครอบคลุมเสียงได้เยอะ ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือเราก็จะใช้ลำโพงน้อยลง พอใช้ลำโพงน้อยลง total watt ที่ต้องใช้แอมป์ที่ต้องใช้ก็เล็กลง สุดท้ายก็คือจะใช้งบประมาณหรือ budget น้อยลงครับ นี่คือข้อดีของเขานะที่ผมเห็นนะฮะ ในส่วนของการติดตั้งครับเขาออกแบบมาได้เป็นอย่างดีนะฮะเขาจะมี Quick Hold Mounting System ครับ จะเป็นในเรื่องของการยึดติดนะฮะได้อย่างแข็งแรงทนทาน แล้วก็การเก็บสายอย่างสวยงามนะครับท่านผู้ชม และเจ้า DESIGNMAX นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ 2 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบโอห์มและระบบโวลต์ไลน์ขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งานขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างานเลยนะฮะจุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ DESIGNMAX นะครับคือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Dispersion Alignment System ครับ ท่านผู้ชมเคยไหมครับ ยืนฟังเพลงนะครับ อยู่ด้านหน้าตู้ลำโพงนะครับ ฟังเสียงฟังเพลงนะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ มาครบทุกย่านเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสพอเราเดินขยับถอยออกมาสักหน่อยนะฮะ เสียงเบสจะค่อยๆ ลดลงไปนะครับ เสียงเบสจะแผ่วลงไปนะครับ เจ้าเทคโนโลยี Dispersion Alignment System ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จะทำให้การกระจายเสียงย่านความถี่ต่ำหรือเสียงเบสเนี่ยกระจายได้ไกลขึ้น นะในการออกแบบตรงนี้เนี่ยทาง BOSE เองต้องการให้การกระจายเสียงเนี่ยออกมาครบทุกย่านแหลมกลางเบสในทุกตำแหน่งนั่นเองครับ และบรรยากาศในคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะเป็นการ training นะฮะอบรมนะครับการใช้งานนะครับแล้วก็ทดสอบทดลอง demonstration นะฮะเสียงจริงๆ ที่ผมไปฟังมาท่านผู้ชมเสียงดีมากๆเลยนะฮะ
I don't want your lonely mansions with the while you play your cheating game. Silver threads and golden needles can I mend this heart of mine? And I dare not drown by my love with money, 'cause I never was that kind. Silver threads and golden needles can I mend this heart of mine? Silver threads and golden needles can I mend this heart of mine? And I dare not drown my sorrow in the warm glow of your wine. I never was that kind. Silver threads and golden needles can I mend this heart of mine? Silver threads and golden needles can I mend this heart of mine?
ท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะฮะดูคลิปแล้วสนใจนะครับเจ้าตัว DESIGNMAX ตัวนี้นะครับสามารถพูดคุยกับทีมงานขายของเราได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทาง Line ทาง Facebook ทางโทรศัพท์นะครับหรือทางอีเมลนะฮะติดต่อเข้ามาได้สอบถามกันได้นะครับอยากทดสอบทดลองฟังเสียงโทรมาแจ้งกันล่วงหน้าได้นะครับทีมงานจะได้เบิกของเตรียมมาทดสอบทดลองให้ฟังกันอย่างจุใจครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ